ข้อ 36 ตรีโกณ 13 ไซน์ 2 arc tan 2ส่วน3บวก4 tan กำลัง2 arc cos 2ส่วน3เท่าใด กำหนดให้ตรงนี้เป็นมุม A นะ มุมแรกก็คือมุมที่มีค่า tan เป็น2ส่วน3เนี่ย arc tan ก็คือมุมที่มีค่า tan เป็น2ส่วน3ก็วาดรูปไป ก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสธรรมดานะ ก็2ยกกำลัง2บวก3ยกกำลัง2ถอด root ก็จะได้ root 13ต่อไปตรงนี้มองเป็นมุม B มุม B ก็คือมุมที่มีค่า cos เป็น2ส่วน3ชิดฉาก ก็3ยกกำลัง2ลบ2ยกกำลัง2ก็9ลบ4ถอด root ก็จะเป็น root 5ทีนี้ก็จะได้แล้วว่าตรงนี้เป็น13 sin 2a บวก4 tan ยกกำลัง 2b ได้เท่าไหร่ ไซน์2เท่าก็จะเป็น2 sin a cos a ก็เป็น13คูณ2 sin a cos a ตรงนี้ก็4แล้วก็จะเป็น tan b ยกกำลัง2 tan ของมุม b ก็ข้ามชิดรูท5ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะเป็น26 sin a ก็จะเป็น2ส่วนรูท13 cos a ก็จะเป็น3ส่วนรูท13ตรงนี้ก็จะเป็น4คูณกับ5ส่วน4ตัดได้ ตรงนี้ก็จะเป็น26คูณ6ข้างล่างก็ส่วน13บวก5ก็2คูณ6ก็12บวก5ข้อนี้ก็ตอบ17นะ เสร็จละ ตอบ17